มวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลบ่าถาโถมอย่างบ้าคลั่งเข้าท่วมเมืองหาดใหญ่และพื้นที่โดยรอบ สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยจำนวนมาก บางสิ้นเนื้อประดาตัว บางสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ถือเป็นเหตุน้ำท่วมจากปริมาณฝนตกหนักที่สุดในรอบ 300 ปี หลังน้ำลดเศษซากสิ่งของเครื่องใช้ ที่ได้รับความเสียหาย ถูกนำมากองไว้ริมถนนทั่วทุกมุมเมืองเป็นจำนวนมาก มองดูไม่ต่างจากเมืองร้าง เกิดปัญหาขยะล้นเมืองและเริ่มส่งกลิ่นเหม็น หลายหน่วยงานเร่งเคลียร์ขยะที่ตกค้าง เบื้องต้นได้นำมารวมไว้บริเวณแยกสะพานดำถนนราชอุทิศ กลายเป็นภูเขากองขยะขนาดมหึมา สูงหลายเมตรจนแทบเต็มพื้นที่ เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถแบ็คโฮรถตักและรถบรรทุก ทำงานอย่างเข้มข้น ก่อนจะนำไปโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาคาดว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์
พี่น้องประชาชนเอามากองเมื่อไหร่เราก็จะพยายาม เอาออกไป นี้ด้วยความที่เป็นพื้นที่กว้างเราก็ต้องระดมคนกำลังคนและเครื่องมือเข้ามาในการที่จะขนถ่ายขยะเหล่านั้นออกไปให้เร็วที่สุด เพราะมิฉะนั้นมันจะเกิดความตกค้างแล้วเสีย สุขภาวะของพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้เราก็เร่งดำเนินการในการเพิ่มคนและเครื่องจักรแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็จะแก้ไขปัญหาเพราะว่าเรามองว่า ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาในการที่เคลื่อนย้ายขยะออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะกระทบ ในขณะเดียวกันขยะที่อยู่ในบริเวณเมืองณตอนนี้ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเริ่มเป็นมลภาวะแล้วเนี่ยก็ได้หารือกับทางสาธารณสุขหารือกับทางจังหวัดว่า อาจจะต้องใช้ ปูนขาวหรือสารเคมีใดๆในการที่ช่วยบรรเทากลิ่นช่วยบรรเทาการแพร่ขยายของเชื้อโรคเอามาบรรเทาเพื่อเป็นการทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบ มากขึ้น
จากการประเมินปริมาณขยะสะสมของเมืองหาดใหญ่คาดว่ามากกว่า 100,000 ตัน โดยจุดพักแยกขยะสะพานดำสามารถรองรับได้เพียง 30,000 ตันเท่านั้น ทุกหน่วยงานจึงต้องเร่งขนย้ายไปกำจัด ให้ได้มากที่สุดในแต่ละวัน เพื่อแก้ปัญหาขยะล้นเมือง โดยมีการบูรณาการกำลังคนและเครื่องจักรจากหลายหน่วยงาน เร่งปฏิบัติงานต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งขณะนี้ยังมีขยะตกค้างอยู่ตามชุมชนอีกจำนวนมาก สร้างความกังวลให้กับประชาชนในเรื่องของกลิ่นขยะและเชื้อโรคที่จะตามมา
ก็ เหม็นมาก ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าอีกสัก2-3 วันนี้ถ้ายังไม่มาเก็บนี่โอ้โหอยู่ไม่ได้แน่คนแถวนี้
ก็คือกลิ่น
กินมากตอนนี้กลิ่นมันเริ่มจะมาบ้างแล้วนะเพราะว่าขยะ พวกขยะเปียกพวกเศษอาหารอะไรก็พยายามที่ว่าจะมัดปากถุงดำกันไว้ เพื่อจะไม่ให้มันมีส่งกลิ่นออกข้างนอก
กระทบหลังน้ำท่วมนะคะก็คือว่า มันจะมีขยะเป็นที่แบบว่าอยู่หน้าบ้านนะคะแล้วก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นก็คือถ้าเกิดเป็นส่วนตัวก็คือดิฉันคิดว่ามันจะทำให้สุขอนามัยของแต่ละคนนะคะพวกเชื้อโรคพวกสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดทางรัฐบาลหรือกับ มาช่วยในการเก็บกวาดเนี่ยค่ะก็จะทำให้สุขลักษณะของประชาชนดีขึ้น
การนำขยะออกนอกพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาด้านภาพลักษณ์ของเมืองหาดใหญ่ และลดผลกระทบในด้านสุขภาพของประชาชน จึงเป็นความท้าทายที่ทุกภาคส่วนต้องรีบหาทางออก เพื่อให้หาดใหญ่กลับมาเป็นเมืองสวรรค์ของนักท่องเที่ยวดังเดิม ทีมข่าวภูมิภาคจังหวัดสงขลารายงาน